สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะ มาแนะนำนะครับปลูกผักปังกันนะครับ เริ่มแรกเดิมทีนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะปลูกผักปังนะครับก็สาเหตุก็มาจาก ที่เอาดิน เอาดินมาจากแปลงผักเดิมนะครับที่มีเบี้ยผักปังเม็ดผักปังหล่นอยู่นะครับแล้วผักปังมันได้เกิด ในแปลงเต็มเลยนะครับ ส่วนผักที่ปลูกในแปลงที่ตั้งใจปลูกจริงๆนะครับก็จะเป็น ลักษณะ ที่โดนหอยบ้างนะครับโดนแมลงบ้างนะครับก็ ไม่ได้กินนะครับ ก็เหลืออยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ผักที่จะขึ้นมาในแปลงนั้นก็จะเป็น โสมนะครับเป็นมะเขือนะครับ แล้วก็ผักปังนะครับ แล้วก็ตำลึงนะครับ มีข้าวที่มาจากฟางนะครับแล้วก็ อันหนึ่งก็จะเห็น ก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีนนี้ก็เป็นผักบุ้งที่ปลูกที่แปลงเดิมเหมือนกันนะครับแล้วมีเมล็ดติดมาก็มาขึ้นนะครับ จะสังเกตว่า แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ปลูกอะไรเอ่ย แปลงนี้ปลูกปลูกผักกวางตุ้งดอกนะครับแต่ว่า ผักกวางตุ้งดอกนั้นไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลย ก็จะมีขึ้น เห็นมีขึ้นตะขบนะครับเบี้ยตะขบผักปังผักบุ้ง ผักตำมะเขือนะครับแล้วก็ตำลึงนะครับ โสมตำลึงโสมอันนี้โสมนี่ก็ตำลึงเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ การที่จะปลูกผักปังจริงจังนะครับ ผักปังนี้ที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรกวนนะครับก็มีเริ่มอาจจะมีเพี้ยบ้างนะครับแต่ว่ายังยังไม่ชัดเจนนักนะครับ อันนี้เป็นที่มานะครับเดี๋ยว ไปดูกัน ว่าปลูกยังไงนะครับ ก็มาดูแปลงปลูกแปลงนี้นะครับก็ ตัดสินใจว่าจะปลูก ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะครับ เริ่มแรกที่ที่ที่จะปลูกก็ก็คือเดินน้ำก่อนนะครับ ที่นี่ยังยังไม่ เอ่อเพิ่งย้ายบ้านมามาอยู่ในสวนนะครับระบบน้ำก็เดิมไม่มีนะครับก็ใช้ ใช้น้ำประปานะครับ ก็น้ำประปาที่นี่เป็นน้ำประปาที่ไม่ได้กลั่นไม่ได้กรอง นะครับก็คือดูดมาจากบ่อแล้วก็มาใช้เลยนะครับ ก็เป็นประปาน้ำใช้นะครับไม่ใช่ประปาน้ำดื่มนะครับ ก็สามารถที่จะลดน้ำได้เลยนะครับ ระยะปลูกที่ที่ปลูกไว้นะครับก็จะปลูกระยะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ปลูกสี่แถวนะครับเพื่อ ที่จะใช้น้ำ สายท่อท่อนิ้วนะครับท่อนิ้วท่อท่อ ท่อน้ำพุ่งนิ้วประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ระยะพุ่งก็จะพอดีตกปลายปลายพอดีนะครับ ดูตามดูตามน้ำเป็นเกณฑ์นะครับ ต้นที่นำมาปลูกทั้งหมดนี้นะครับใช้ ใช้การถอนต้นจากแปลง แปลงผักมามามาปลูกนะครับไม่ได้ใช้วิธีการชำหรือว่าเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเพราะว่า เป็นการปลูกครั้งแรกนะครับไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่อง เรื่องผักปังนะครับก็มาแนะนำให้ดูนะครับเผื่อว่าเดี๋ยวผลเป็นยังไงแล้วก็จะจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ มาดูวิธีการปลูกของที่นี่ก่อนนะครับว่าจะได้ผลยังไงนะครับ ช่วงนี้ช่วงพายุเข้าอากาศชื้นตลอดทั้งวันเราสามารถที่จะปลูกได้ทั้งวันเลยก็เลยรีบปลูกให้ครบหนึ่งร้อยนะครับก็ปลูกก่อนหน้า ก่อนหน้าหนึ่งวันนะครับก่อนหน้าที่พายุจะเข้าหนึ่งวันเพราะว่า ฟังจากพยากรณ์อากาศแล้วนะครับว่าจะเข้าประมาณ สี่ถึงหก เลย ปลูกตั้งแต่วันที่สามนะครับ วิธีการปลูกของที่นี่นะครับก็ขุดหลุมไม่ใหญ่นะครับ พอดีไม่มีขากล้องนะครับก็ถ่ายเอาเลยนะครับความลึก ความลึกก็จะ ประมาณเสียมนะครับเสียมนะครับ ความลึก ที่นี่ก็จะมีหน้าดินอยู่ประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับก็ตอนขุดก็จะเก็บหน้าดินไว้แล้วก็จะเอาดินทรายด้านล่างนะครับดินชั้นล่างนะครับชั้นที่สองอ่ะ เอาทิ้งหมดเลยนะครับเอาไปเอาไปทิ้งเอาออกนอกแปลงเลยนะครับแล้วก็ เอาหน้าดิน ครับก็จะเอาหน้าดินมาใส่นะครับ ถ้าไม่พอหน้าหน้าดินบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ บริเวณรอบๆนะมาใส่นะครับก็ขูดเอาเฉพาะที่มีสีดำนะครับ ขูดเอาเฉพาะที่มีสีดำมาใส่ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าถ้าถ้าขูดหมดแล้วไม่พอนะครับก็จะเอา เอาหน้าดินที่อื่นมามาใส่นะครับก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมมาครับ นะครับเตรียมมาเป็นกระแป๋งเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เอาเอาเอาพัน เอาเบี้ยมาด้วยนะครับเอาเบี้ยมาด้วยนี่ก็ถอนเบี้ยมาแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ก็เอาดินที่ที่แปลงผักมาด้วยเนื่องจากว่าดินแปลงผักเป็นปุ๋ยหมักนะครับที่ ที่หมักไว้นานแล้วนะครับก็ ปลูก เป็นเป็นใบมะเขือเอ้ยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเป็นใบมะขามส่วนมาก หมักกับมูลไก่หมักกับแกลบนะครับ หมักไว้นานแล้วก็ปลูกผักได้หนึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ ดินไม่พอก็เอาดิน ครับเอาดิน มาใส่ ก็กดไม่แน่นถ้ากดไม่ไม่ต้องแน่นนะครับแล้ว แล้วเอาน้ำรดให้ชุ่มเลยนะครับมันจะได้ซึมเข้าไป ส่วนที่ทำเมื่อวานนี้ไม่ได้รดน้ำเลยครับเพราะทำแล้วฝนตกก็ปล่อยเลยนะครับตอนนี้ก็ เอ่อตอนนี้ก็ยุบลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราจะแต่งก่อนก็ได้นะครับ ก็จะอันดับแรกก็คือตัดยอดออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาใบออก ถ้าเป็นใบใหญ่ก็ตัดออกนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ดูที่อากาศนะครับถ้าอากาศ ถ้าอากาศร้อนก็เหลือไว้ นิดเดียวนะครับถ้าอากาศเย็นๆก็เหลือไว้ สองสาม ใบก็ได้นะครับ แล้วก็รดน้ำเลยมันอยู่ที่ดินด้วยนะครับถ้าเราเอาดิน ถ้าเราขุดมาดินรากไม่แตกกับดินนะ เราก็สามารถที่จะเอาใบไว้ได้เยอะได้นะครับ วิธีการปลูกก็ ก็มีเท่านี้นะครับที่นี่นะครับเดี๋ยว ผลเป็นอย่างไรนะครับก็ มาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูต้นที่ปลูกเมื่อสามวันที่แล้วสองวันที่แล้วกันนะครับช่วงนี้ช่วงแรก นะครับก็ เช้ามานะครับช่วงนี้ก็สามโมงสี่โมงก็ ก็ไม่มีอะไรนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก นะครับก็ถือว่าน่าจะติดแล้วนะครับน่าจะติดแล้ว นะครับ เดี๋ยวยังไง นะครับ อีกสักเดือนหนึ่งก็เดี๋ยวมาทำตอนที่สองให้ดูกันนะครับว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ